เราครับนมัสการครับผมอาจารย์ครับ
อาเจริญพรแล้วก็ไม่โชค
โอ้ยโทรหาเมื่อวานนี่พระอาจารย์ว่ารับ
สบายดีตัว
สายครับ
บ่โอ้มันงานมันเมื่อยทั้งฮ้อนทั้งโอ้ยไฟดับ
คือว่าพายุเข้าฝนบ่ตกแน่บ่ครับ
โอ้ยลมแห้งจังยังว่านนี่มันแรงบัดฝนก็บ่ตกจักเม็ดมือนี่ไฟดับอีกนี่ตอนนี้ก็ดับที่ไฟ
เอา ไฟดับ โอ
อืม้
ยฮ้อนๆไฟดับพร้อมบาดนี้
เออโอ้ยสำหรับ เมื่อนั้นรับเป็นดับสามทุ่ม
ครับ
ก็บ่ได้เนี่ยออกโอ้ย จนเลยจะไปหาวัดน้องเนาะ
โอ้ยพระอาจารย์คันไฟดับนี่ต้องมาอยู่ใต้ร่มไม้เด้ครับ มันจังค่อยเย็นครับ มันลมมันโกกครับ ถ้าอยู่ในกุฏินี่ร้อนคักแห้งแห้งร้อนแห้งคัก
ย่านผีหลอกไหม
โอ้ย พระอาจารย์ย่านผีหลอกอยู่บ่ครับ
ว้ายจะว่าแฝงกันนะ
โอ้ย ปู่ก็สิมีแต่ปู่แต่ย่าล่ะครับ อยู่หั้นมีแต่ภูมิเจ้าที่เพิ่นบ่นั่นดอกอย่างแท้เพิ่นก็สิมาให้ตัวดีตัวเด็ดเท่านั้นล่ะครับ
โอ้ อัน มีโยมผู้หนึ่งว่าสิมา นอนวัดน้ำพระอาจารย์ล่ะว่าตาคนมีโชคอยู่ว่าซั่น
เอ้า เพิ่นมาแต่ทางไหนครับ
มาจากของบัวลำพู
อืม
โอ้คนมากงวดที่แล้วคนจะ คนที่มามึงจัดงานน่ะ
ครับ
เพิ่นว่าใบม่วงตกมาใส่เพิ่นน่ะเห็นเป็นเลข บัดนี้เพิ่นก็ไปให้จัน ปูตาทิพย์น่ะตีให้ตาทิพย์น่ะ
ครับ
เพิ่นเห็นเป็นอัน อัน ยังก่อน มันออกกันตัวนั่น
เมื่อกี้มันออกเก้าศูนย์เจ็ด
เออเพิ่นเพิ่นเห็นเป็นเก้าศูนย์เจ็ดแต่ว่าปูตาทิพย์เพิ่นมันเป็นอะไรยังเป็นเก้า เก้าสามเจ็ดเก้าสามแปดนี่แหละ ก็เลยไปซื้อตามน้ำปูตาทิพย์ออกมาซั่น เพิ่นโทรมาบอกกับมือเลขออกคุณ แล้วเพิ่นมาหาอีกมื้อก่อนนี่
บ่แม่นงวดก่อนพุ่นบ่ครับ อาจารย์ งวดพู้นดิครับ งวดบ่งวดมันออกแปดเจ็ดสามหั่นบ่
บ่แม่นมันงวดเจ็ดสามบ่
ครับ น่าจะแม่นงวดแปดเจ็ดสาม
เออน่ะเพิ่นเห็นตัวนั้นล่ะเพิ่นว่าสามตัวผมผมเสียดายว่าแต่เพิ่นว่าน่ะ ขนาดเพิ่นผมมานอนอยู่บ้านเพิ่นให้ตัวผมผมยังบ่เอาอยู่ว่าซั่นผมยังไปเสียผู้อื่นอยู่ว่าซั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพระอาจารย์เพิ่นมานอนตอนนั้นนี่มัน เดือนมีนาดิครับ เดือนมีนา งวดวันที่สิบหกมีนา
อย่างนี้ น่าเออนั่นแหละ
เอ้างวดผมเพิ่นเอาให้ผมเบิ่งอยู่เลข ว่ามันสามตัวหุ่นบ่แปดเจ็ดสามเบิ่งกันอยู่ดิครับ
เออก็สามตัวน่ะบัดนี้เพิ่นไปเพิ่นบ่เพิ่นไปปูตาที่ปตีให้เพิ่นบ่อีกนะ
ครับ
ถ้าเพิ่นเห็นน่ะแปดศูนย์เจ็ดโอ้เก้าศูนย์เจ็ดแปดศูนย์เจ็ดนี่ล่ะ เพิ่นเสียดายว่าซั่นแต่ว่าเพิ่นสิว่าสิมานอนดีว่าซั่นแต่ว่าเพิ่นตาคนมีโชคอยู่ว่าซั่น
อืม โอ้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 ครับครับโอ้เดี๋ยวพูดแล้วครับกลับไปพูดแล้วครับเลาะๆ <laughs> งวดหน้าครับต้องงวดหน้าครับผม
เออ
โอ้ผม
บัดนี้มีไหมบัดนี้
อ่าไอ้นี่ว่าสิมา สอบถามเบิ่งความเคลื่อนไหวล่าสุดนี่ไหมครับพระอาจารย์พอดี เอฟ ซี เพิ่น เพิ่นตามมาหลายไหมครับว่าล่ออาจารย์ใครล่ออาจารย์ใครโค้งสุดท้ายว่าซั่น ก็เลยว่า
บ่มันก็บ่มีหยังหรอกครับ
มีความเคลื่อนไหวหยังบ่นะครับ
บ่ว่าอันเก่าหมดเลย
อืม
เปลี่ยนแปลงหยัง
ใครว่าหลังจากนั้นปูบ่มาอีกจักเทื่อ
อ่า
อ่าเดี๋ยวผม อ่า สืบเท้าความจักหน่อยเนาะเท้าความจักหน่อยคือตั้งแต่ตองวดที่ปูมาแล้วก็ยกมือขึ้น แบมือขึ้นยกขึ้นหานิ้วแล้วบอกว่าให้ย่างไปเก้าเทื่อ
เออ
ครับผมตีเป็นหาเก้า
เออ
ห้าเก้าแล้วพระอาจารย์ว่าถ้ามักสามตัวให้เอาหนึ่งใส่
อ่าอ่า
ก็มันก็เลยเป็นหนึ่งห้าเก้า
อ่า
ครับนั่นคือตองวดเนาะ
อ่า
มานี่หลังจากนั้นนี่ปูมาอีกปูบอกว่าเอาเงินไปให้มันแน่
เนี่ย
บานี้พระอาจารย์ก็เลยว่าอ่าเพิ่นก็สามเท่าไหร่ล่ะสามร้อยห้าบาทเพิ่นว่า
อืม
สามร้อยห้าบาทบาทนี้มีผู้ยิ่งว่าอันให้หนูน้ำแน่ ปูว่าบ่ให้มันผู้เดียว
อืม
ก็คือสามศูนย์ห้าสามร้อยห้าบาท
เออเออ
ครับบานี้ต่อมาอีกปูว่า เอามันคือบ่ทอนเงินให้
อืม
ถือบ่ครับ
คือคือ
อาจารย์ได้ถามว่าเอาท่อน ท่อนจากบาท ปูว่าเอ่อ ศูนย์สามบาท
อืม
นั่นคือทอนเงินศูนย์สามบาท
เออ
อันนั้นคือปูมาสามรอบเนาะครับเนาะพระอาจารย์เนาะ
เออ
แต่ว่าศูนย์สามกับสามศูนย์ห้ามันอยู่ในชุดตัวเลขไอ้ไอ้ชุดเงินที่ว่าเอาไปให้คนมีโชคคือสามร้อยห้าบาท
อ่า
มานี่ที่ผมยังติดใจอยู่บัดนี้ครับพระอาจารย์ครับ
ว่า
ชอบส่วนตัวแปดหกศูนย์นี่ผมว่าจังไดก็ต้องมีที่มาที่ไปล่ะพระอาจารย์บ่ทันเล่าสู่ฟังซื่อๆแหม
มันสิมีที่มาที่ไปยังก็มักซื้อ
โอ้ <laughs> แม่นบ่ครับบ่แม่นปู่มากระซิบโค้งสุดท้ายอีหยังจังซั่นบ่แม่นแม่นบ่
อืมแม่โอ้แม่น
<laughs> แม่นหรือบ่แม่นเนาะบาดนี้
เออซื้อไปรถอะไรมักจนโตมักจนโต
ให้ว่าเป็นชอบส่วนตัวนะครับเนาะ
อ่าอ่า
กะที่มาที่ไปนี่จักสิมีที่มาหรือบ่มีที่มากะกะบ่ฮู้คือกันล่ะเนาะครับแต่ว่า
อ่า
ชอบส่วนตัวคือแปดหก ศูนย์
อืมแต่เท่านั้นน่ะมันไม่เท่านั้นน่ะ หลังจากนั้นเพิ่นก็บ่มาหาอีกหรอก
อืม ครับเมื่อคืนนี้ก็บ่มา
เพราะว่าเพิ่นมา ฮะ
เมื่อคืนนี้ปู่ก็บ่มา
บ่
แต่ว่าก็ก็ก็ถือว่า อ่า คือสิอยู่แล้วล่ะเนาะครับพระอาจารย์เนาะเพราะถ้าถ้าสมมุติว่าปู่เพิ่นให้เนาะ
เออ
โดยปกติ ถ้าเกิดจะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ปู่เพิ่นจะมา
แม่น
ขึ้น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 สุดท้าย อืมหนึ่งห้าเก้าโอ้ยอาจารย์ครับแต่ว่าหนึ่งห้าเก้านี่ ซื้อบ่ได้เดะครับหาบ่ได้เลยครับ แตะเก้า
จักจักเป็นหยังล่ะ
หาหนึ่งเก้าก็หาบ่ได้ครับ
เอาไปกับว่าซื้อบ่ได้ดิแต่นี่จักจักกันไปกันตัวมาไล่มาบอกว่าบ่ซื้อบ่ได้ที่ว่าอาจารย์ตัวนี้ซั่นเนาะ ซื้อบ่ได้ก็สิว่างได้แล้วซั่นเนาะพระอาจารย์ก็บอกตั้งที่แรกก็เลยบอกกระโดดเนาะที่ว่าซั่นดอก
หนึ่งห้าเก้าหนึ่งเก้าห้านี่
บอกแต่
หาบ่ได้
บอกแต่ต้องผมว่าแม่งบ่ตัวนี้
แต่ว่าสามศูนย์ห้าน่าจะซื้อได้อยู่ครับผม ศูนย์ห้าศูนย์สามนี่ แปดหกศูนย์นี่สิซื้อบ่ได้แต่เฉพาะหนึ่งห้าเก้านี่แหละครับ
เอามันเป็นหยังก็คือบอกเป็นตัวแล้วซั่นเนาะ
<laughs>
บอกเป็นตัวต้องว่าตัวตัวนี้ซั่นเนาะ
แต่ว่าว่า จั่งใดแต่ว่าแต่ว่าถามว่ามักบ่ก็บ่มักเดะครับห้าเก้านี่
มันมักก็บ่ซื้อบ่บ่บ่ได้บังคับใครหรอก
ผมมักศูนย์ห้าหลายกว่าครับ
เออนั่นน่ะมันซื้อบ่ได้ก็สิเฮ็ดได้มันซื้อบ่ได้ก็สิเขาให้ซื้ออยู่บ่มันซื้อบ่ได้
<laughs> บ่ได้แล้วครับ
เออนั่นแหละ
เอาเอาเดี๋ยวจั่งใดก็ ให้ว่า ตัวเลขไม่มีการเปลี่ยนแปลงยังคงเดิมและคง เดิม
เออ
<laughs> ครับผม
ยังคงเดิมคงเดิมมันแหละ
ครับ โอเคครับผมก็สั้นเดี๋ยวเดี๋ยวก็สั้นผมสิอ่ารบกวนพระอาจารย์ซ้ำนี่ก่อนนะครับฟ้าวลงให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งก่อนครับ เพิ่นถ่าอยู่หลายครับ
ได้ได้ได้อาจารย์สิ สงน้ำแล้วสิไปธุระก่อน
ครับผมครับ ครับขอบ
อ่า
ขอบคุณพระอาจารย์หลายๆครับผมสาธุสาธุ
โอ้เจริญพร